กูได้ข่าวมาว่าแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย แม่ทัพภาคที่สองกับพวกกองกำลังแถวแถวชายแดนน่ะ ได้ข่าวว่าเขา เขาดูรายการดร.มัลลิกากันหมดเลย เขาเขาดูรายการดร.มัลลิกากันหมดเลย เมื่อกี้ได้ข่าวมาว่า แม่แม่ทัพภาคที่สองก็เป็นแฟนรายการดร.มัลลิกาวาสัน เป็นแฟนรายการกูว่าไม่ใช่แฟนรายการหรอกทำไมล่ะลูกน้องส่งไปให้ดู ดูเพื่อคลายเครียดกูว่าดูเพราะว่า ดูว่ากูด่าว่ายังไง <laughs> กูว่าเขากูว่าเขาดูกูว่าต้องมีคนเนี่ยชี้หม่องกูว่าต้องมีคนชี้หม่องให้เขารู้ว่ากูเนี่ยแอบนินทาเขาอยู่ <laughs> คงจะมา <laughs> ตายแล้วตอนนี้แม่ทัพในกองแม่ทัพในกองอลองตองแตงได้ข่าวว่าเป็นแฟนรายการดร.มัลลิกาหมดกูว่าไม่ได้เป็นแฟนรายการไลฟ์สดกูหรอกใช่ไหมใครจะมานั่งส่องไลฟ์สดใช่ไหมน่าจะเป็นแฟนไอ้พวกคลิปเวลามีใครตัดไปอ่ะมันบ่อยไอ้พวกคนอีก ท่านแม่ทัพคะคือมันจะมีไอ้พวกจำนวนหนึ่งนะคะไม่มีการมีงานอะไรทำแม่งมานั่งตัดคลิปดร.มัลลิกาไปโหลดลง TikTok ตัวเองอยู่นั่นน่ะโหลดจนกระทั่งทุกคนในประเทศนี้คิดว่า TikTok มันเป็น TikTok กูอยู่แล้วล่ะค่ะอืมบางทีมันก็ตัดตัดแปะตัดแปะน่ะมันไม่ได้ตัดไปทั้งหมดทั้งท่อนบางทีดิฉันก็ไม่ได้พูดอะไรที่รุนแรงขนาดนั้นหรอกค่ะคือมันตัดแปะแปะเป็นท่อนๆมันตัดเป็นท่อนๆไปแล้วมันเอามาแปะแปะกันพอสิบท่อนมาต่อกันมันก็เลยดูแรงจริงๆดิฉันไม่ได้นินทาอะไรแรงเลยนะคะไม่ได้พูดอะไรแรงเลยค่ะท่านแม่ทัพเชื่อดิฉันเถอะค่ะนะคะในประเทศนี้ถ้าเกิดว่านะคะใครเชื่อได้ก็เชื่อดร.มัลลิกาเนี่ยแหละได้ที่สุดแล้วค่ะถ้าเกิดเชื่อดร.มัลลิกาไม่ได้เนี่ยไม่เชื่อใครก็ไม่ได้แล้วนะคะท่านคะดิฉันเชื่อที่ฉันเชื่อค่ะ <laughs> กูก็จัดซะเต็มเปาเลย <laughs> มีตาไหมล่ะมีตาไหม กูจัดเต็มเปากูจำได้มีตาไหมล่ะจะมีตาไหมแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยนะขึงพืชตรงตูนนี่เนี่ยมันก็แผ่นดินไทยนั่นเป็นแผ่นดินเราตรงไหนมันลาดตระเวนร่วมล่ะสำรวจร่วมไม่มีมีตาไหมล่ะ แรงนะ <laughs> ค่ะล่าสุดได้ข่าวว่าความเนี่ยไอ้เรื่องมีตาหรือเปล่าล่ะเนี่ยได้ข่าวว่าความถึงหูแม่ทัพเรียบร้อย <laughs> พวกมึงช่วยกูด้วยนะถ้าเกิดกูโดนพวกมึงช่วยกูด้วยนะ <laughs> และคำว่า แม่ทัพแม่ทัพนายกองอลองตองแต่งก็ถึงหูแม่ทัพแล้วเรียบร้อย <laughs> พวกแม่ทัพนายกองอลองตองแต่งถึงหูท่านแม่ทัพทุกหูแล้วเรียบร้อย <laughs> ไม่มีหูไหนที่ไม่ได้ฟังฟังทุกหู <laughs> ที่ว่าแม่งดูดคลิปได้ตรงปกมากเลยกูได้ข่าวว่าทราบทุกหูแล้วก็ฟังทุกหูตั้งแต่ผู้กำผู้ผู้บัญชาการกองกำลัง <laughs> ตั้งแต่กองกำลังบูรพาไปถึงกองกำลังสุรนารีจนถึงนู่นชายแดนอานม้าอานช้างแม่งฟังทุกหูเลย <laughs> เว้นแม้แต่หูหนึ่ง โอ้ยกูเหนื่อยจริงๆเลย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย กองกำลังบูรพา พลตรีเบญจพลจำชื่อนี้ไว้นะพวกเธอพลตรีเบญจพลกองกำลังบูรพาผบกองกำลังบูรพาชื่อพลตรีเบญจพล เออ แกจัดหนักแล้วตอนนี้ล่าสุดเมื่อคืนแกเอาหนังขายยามานั่งฉาย <laughs> กูว่าพวกนี้ก็ต้องฟูดูรายการดร.มัลลิกาแน่เลยว่ะ เธอเธอจำได้ใช่ไหมกูนี่แหละดร.มัลลิกานี่แหละกูเป็นคนแนะนำ <laughs> กูเป็นคนแนะนำ กูกูไม่ได้แนะนำกองกำลังบูรพานะกูแนะนำกองกำลังกันจอมพลัง <laughs> กูแนะนำแนะนำบอกว่า <laughs> มึงเอาหนังนี่แหละเออเออมึงปล่อยแต่เสียงเนี่ยมึงปล่อยแต่เสียงไม่ได้หรอกมึงเอาภาพโชว์เลยเอาภาพโชว์เลยหนังต้องจอใหญ่แอดเทวดาทำไมต้องจอใหญ่เอาถ้าเธอถ้าจอไม่ใหญ่เนี่ยมันไปไม่ถึงสายตามันไงเออและตอนนี้แล้วไอ้พวกเขมรก็แอบหลบอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้ตอนนี้มันรู้หมดแล้วเออรับใส่หัวใส่เกล้ามันแล้วเรียบร้อยแล้วมันรับใส่หัวมันแล้วตอนนี้หัวกระหม่อมมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเออไอ้พวกเขมรตอนนี้รู้หมดแล้วว่าอ๋อรุ่นปู่รุ่นย่ากูไม่มีที่ดินให้กูนอนนี่หว่าไม่มีที่ให้กูนอนไม่มีที่ให้กูโอ้ที่ที่พวกกูออกลูกออกหลานจากการ featuring ของปู่ย่าตาทวดกูอ๋อเป็นเพราะว่ากูเนี่ยเป็นคนกัมพูชาเหรอมันเพิ่งรู้ตัวว่าตอนนี้มันเป็นคนกัมพูชาและตรงจุดนั้นก็เป็นประเทศไทยมันเพิ่งรู้ตัวตอนนี้หลังจากที่เปิดเปิดซีรีส์ไปเมื่อคืนน่ะเออเป็นเป็นโอ้ซีรีส์ได้ข่าวว่าอุ้ยแปลเป็นภาษาเขมรเร็วมากเลิศเลิศแมนแตนปรบมือให้กับกองกำลังบูรพาปรบมือให้กับแม่ทัพภาคที่หนึ่งคนใหม่บิ๊กไก่และก็ปรบมือให้กับนะคะบรรดาพวกบรรดาพวกอะไรนะคนที่สนับสนุนนะคะประชาชนที่สนับสนุนอยู่ระแวกระแวงนั้นนะคะแล้วก็ปรบมือให้กับบุ๋มปนัดดาแล้วก็ปรบมือให้กับกันจอมพลัง <laughs> กับกับปรบมือให้กับกันจอมพลังไปนะคะเพราะว่าเป็นคนหาจอจอหนังแอดเทวดามาเอออะไรก็ตามแต่นะคะเออกันจอมพลังเนี่ยนางเป็นคนบ้าพลังนะคือนางนางนางเป็นคนฉันฉันวันก่อนฉันไปสัมภาษณ์ด้วยกันที่ที่รายการโหนกระแสนะนางเป็นคนบ้าพลังนิดหน่อยคือนางนางนางได้รับเกียรติบัตรใบเดียวอ่ะนางได้รับเกียรติบัตรใบเดียวว่าเป็นเป็นการเกียรติบัตรนี้เกียรติบัตรนี้ทำกันแค่ประมาณสามสิบบาทก็ได้แล้วหนึ่งแผ่นนะ <laughs> นางได้เกียรติบัตรใบหนึ่งแล้วก็เซ็นโดยท่านผู้บัญชาการแม่ทัพภาคที่สองอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วบอกว่าเกียรติบัตรนี้เนี่ยมอบไว้ให้คุณกันจอมพลังเนี่ยในในฐานะที่เป็นสนับสนุนในการช่วยประเทศชาติบ้านเมือง something อะไรได้ประมาณนี้นะโอ้ยหลังจากนั้นนะแกนะมีความรู้สึกว่าภาคภูมิอกภูมิใจกับเกียรติบัตรที่แกได้นะหลังจากนั้นแกก็ทุ่มเทสุดฤทธิ์สุดเดชอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะพอแกได้โล่ได้บ้างได้ยศได้แง่งแล้วก็ได้ใบประกาศนียบัตรมาใบหนึ่งนะแกทำแกได้ใบเดียวแกทำเป็นสิบประมาณอย่างเงี้ยคือแกเป็นคนบ้าพลังแล้วแกเป็นคนที่มีประชาชนสนับสนุนเยอะแล้วก็มูลนิธิกันกองจอมพลังของแกมีคนมีคนบริจาคให้ตั้งประมาณเกือบร้อยล้านเนี่ยเออแกบอกว่าแกมีเงินบริจาคที่อยู่ที่ประชาชนสนับสนุนนั่นน่ะมีเกือบร้อยล้านประมาณแปดสิบเก้าสิบล้านเกือบร้อยล้านเลยนะเพราะฉะนั้นดิฉันก็คิดว่าแม่ทัพนายกองอลองตองแต่งคนไหนอยากจะได้อะไรมึงไม่ต้องไปสนใจรัฐบาลหรอกมึงขอจากกันจอมพลังนั่นแหละแล้วมึงก็สร้างส้วมสร้างห้องน้ำแล้วก็ที่สำคัญที่สุดทหารระดับล่างเขาอยากจะได้รองเท้าโลว่าทหารระดับล่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทหารเกณฑ์ทหารกู้อะไรต่างๆทั้งหลายแหละสารวัตรจ่าดาบแถวแถวนั้นน่ะเขาไม่ได้อยากได้รองเท้าที่กองทัพจัดซื้อมันเจ็บหัวแม่ตีน แล้วก็มันก็ร้อนแล้วเวลาโดนระบุยเนี่ยมันจะต้องผ่าไปถึงหัวเข่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากจะได้รองเท้าโลว่าคือมันคล่องวิ่งขึ้นหน้าผาปีนภูเขาปีนต้นไม้ปีนเป็นอะไรได้หมดเลยเนี่ยวิ่งตะลักตึกตักตะลักตึกตักแล้วที่สำคัญที่สุดเวลาเหยียบกับระบุยเนี่ยมันจะไปแค่ ฝ่าเท้ากระจุยแล้วมันจะไม่ถึงหัวเนาเข้าใจยังเพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนหน่อยแม่ทัพในกองอลองตองแตงแล้วก็ฉันจะบอกให้นะถ้าเจอนายกรัฐมนตรีฉันจะแอบบอกให้พนักท่านนายกรัฐมนตรีคะทราบหรือไม่ถ้าเราเนี่ยมีมีลูกชายไปเป็นทหารเกณฑ์แล้วลูกชายไปเป็นทหารเกณฑ์แล้วลูกชายก็ไม่ได้ไปรบกับเขาอะเนาะแต่ตอนนี้ลูกชายอ่ะเป็นเจ้าสัวเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ลูกชายก็จะไม่สามารถบอกได้หรอกว่าทหารต้องการอะไรเพราะไปอยู่แป๊บเดียวไปอยู่หกเดือนไปอยู่แป๊บเดียวเป็นทหารเกณฑ์น่ะก็จะเล่าอะไรไม่ได้มากแต่ทหารที่เขาไปรบทัพจับศึกเนี่ยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตุยเนี่ยอันนี้เขาอยากจะได้รองเท้าโลว่า รองเท้าโลว่าคืออะไรดร.มัลลิการองเท้าโลว่าเนี่ยเป็นรองเท้าที่ทหารอเมริกันใส่แล้วก็นะคะไปทะเลทรายได้ไปภูเขาต้นน้ำอะไรได้อะไรได้แล้วก็เวลาวิ่งนะมันจะเร็วแล้วก็ขณะเดียวกันมันจะเบาแต่ขณะเดียวกันได้สมรรถนะของหัวแม่ตีนของทหารเพราะเขาทำมาเพื่อเป็นรองเท้าทหารแต่ว่ามันแพงคู่หนึ่งอะหกพันเจ็ดพันมันแพงหกพันเจ็ดพันแปดพันอย่างเงี้ยมันแพงทีนี้ทหารส่วนใหญ่เขาก็เก็บเงินเดือนเขาแล้วก็ไปซื้อเอาเองส่วนใหญ่เขาไปซื้อเอาเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงนึกดูเหมือนตำรวจเลยอะตำรวจสมัครเข้าใหม่นะส่วนใหญ่ก็ไปซื้อไปซื้อเครื่องแบบเอาเองแล้วก็ไปซื้อไอ้ยุทโธปกรณ์เอ่อไอ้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 เขาเรียกนะอาวุธประจำกายอะแม่งก็ซื้อเองแล้วก็ผ่อนส่งเอาเนี่ยคนเรามันเป็นอย่างเงี้ยข้าราชการที่บรรจุใหม่มันเป็นอย่างเงี้ยไงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเนี่ยถ้าเกิดดร.มัลลิกาเป็นนายกรัฐมนตรีกูจะไม่ให้เป็นอย่างนี้เลยดร.มัลลิกาเนี่ยจะบอกเลยว่าอะไรก็ตามแต่ที่จะต้องไปห้ามเลือดทันทีเนี่ยทุกคนจะต้องพกคนละสองหน่วยเออไม่ต้องไปพกไอ้ไอ้ไอ้เชือกไส้ไก่เชือกไส้ไก่เวลาเดินตุลุยบุยตุลุงบุงตุลุงบุงแล้วกว่ามึงจะควักเชือกไส้ไก่ออกมาจากกระเป๋ากว่ามึงจะห้ามเลือดมึงก็โดนโดนโดนซ้ำพอดีอ่ะไอ้เขมรมันก็มาซ้ำพอดีอ่ะเพราะฉะนั้นยังไงเพราะฉะนั้นเวลาตุลุงบึ้งตุลุงบึ้งเนี่ยหลบเข้าปุ๊บแล้วเราก็ควักไอ้แผ่นห้ามเลือดออกมาเลยแปะแปะปืดแล้วก็วิ่งหนีได้เลยอ่ะเข้าใจป่ะมันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องทันสมัยถ้าเราเนี่ยจะเทียบชั้นกับกองทัพอันดับที่ยี่สิบห้าของโลกตามที่เราพูดเนี่ยนะเรามีกริปพินเรามี เอฟ สิบหก เรามี เรือรบเรามีนู่นเรือมีนี่เรามีรถรถถังเรามีอะไรต่างๆเรามีจรวดมิสไซล์เรามีเรามีเยอะแยะแต่ว่าในทหารราบเนี่ยสิ่งที่เราไม่มีคือนะคะความพร้อมในเรื่องของแข้งขากระดูกกระเดี่ยวคือเราเนี่ยทหารเราใจเกินร้อยแต่ว่าอุปกรณ์ของเราจัดซื้อเนี่ยจัดซื้อราคาถูก กองทัพเราเนี่ยจัดซื้อโดยอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยฉันยอมรับเลยว่าพวกคุณเนี่ยกลัวกรรมาธิการงบประมาณอะไรต่างๆจนเกินไปแล้วคุณเนี่ยจัดซื้อของราคาถูกพอคุณจัดซื้อของห่วยๆไปลูกน้องก็ไม่ใช้แล้วก็ลูกน้องก็หมดกำลังใจการที่คุณเป็นแม่ทัพนายกองการที่คุณเป็นผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศทหารอะไรก็ตามแต่ไอ้พวกยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นเนี่ยคุณจะต้องซื้อของดีๆให้กับลูกน้องเพราะอะไรเพราะคุณจะต้องสั่งให้ลูกน้องไปตุยคุณต้องสั่งให้เขาเนี่ยไปตุยเพื่อประเทศชาติเขาเกิดมาเพื่อไปตุยเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่เราจะต้องสร้างศรัทธาให้กับคนที่เขาจะต้องไปลุยศึกสนามเหล่านี้เพราะฉะนั้นต้องซื้อของดีๆให้กับเขาดิฉันขออนุญาตกระซิบนะแม่ทัพนายกองทั้งหลายตอนนี้เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่ชื่ออนุทินชาญวีรกุลอันนี้เนี่ยเขารวยอยู่แล้วไม่โกงเพราะฉะนั้นคิดว่านะเออเขารวยอยู่แล้วเขาไม่โกงหรอกคิดว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านของงบประมาณไปเลยสักสองสามพันล้านสี่พันล้านห้าพันล้านหกพันล้านมึงขอไปเลยในยามนี้ขอไปเลยมึงจะแบบเอาเอามางบประมาณตัดให้แค่แปดร้อยล้านเอาไปทำอะไรล่ะปะโถเอ้ยงบประมาณตัดให้แปดร้อยล้านน้อยกว่างบประมาณของอีกันจอมพลังอีกตลกเพราะฉะนั้นจัดไปเลยค่ะ สามสี่พันล้านนะคะจากนั้นปุ๊บจะซื้ออะไรก็ซื้อซื้อไปเลยซื้อรองเท้าให้ทหารทั้งหมดเลยทุกทุกป่าซื้อรองเท้าให้ทหารทุกคนซื้อนะคะไอตัวแผ่นห้ามเลือดให้ทหารทุกคนซื้ออะไรนะอย่ามานะใช้ไส้กงไส้ไก่อะไรกันเออเชือกไส้ไก่อะไรกันกว่าจะมัดกว่าจะวิ่งหนีกว่าจะอะไรยังไงมันก็ตุยกันพอดีเออลูกเขาลูกใครเราก็ต้องรักษาชีวิตลูกเขาเวลาจะโทรศัพท์ไปบอกแม่ของลูกน้องว่าลูกของคุณแม่ต้องเสียชีวิตเลยเออรู้สึกว่าสะเทือนใจโอ้ยสรุปแล้วก็คือไม่ต้องโทรแปลว่าไม่ต้องตุยเออรักษาชีวิตลูกน้องให้ได้ทุกคนแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้าไปอะไรก็ตามจัดซื้อมามันไปเลยนะแล้วก็อะไรไอยุทโธปกรณ์อะไรนะเนี่ยไอไอเรือไอโดรนอะไอโดรนต่างๆอะไอโดรนอะไอโดรนเนี่ยตอนนี้ได้ข่าวมาว่าปรากฏกองกำลังของฝ่ายกัมพูชามันมีโดรนเนี่ยที่ทันสมัยยิ่งกว่ากองกำลังของฝ่ายประเทศไทยอันนี้จริงหรือเปล่า อันนี้จริงหรือเปล่าได้ข่าวมา ได้ข่าวมานะได้ข่าวมาตอนนี้เนี่ยไอโดรนที่ปล่อยระบุยอะ โดรนกามิกาเซ่โดรนกามิกาเซ่ตอนนี้กัมพูชามันมีโดรนกามิกาเซ่จริงๆหรือเปล่า ตอนนี้กัมพูชามันล่อโดรนกามิกาเซ่กามิกาเซ่คืออากาศยานไร้คนขับเอาระบุยใส่ไปแล้วมันก็ไปปล่อยใส่หัวทหารเราไงตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งเนี่ยตอนนี้มันมีโดรนกามิกาเซ่จริงหรือเปล่ามันโม้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถ้าเกิดว่าเราต้องตั้งรับนะประเทศเขมรเนี่ยมันไม่ได้เป็นประเทศยากจนขอทานอย่างที่มันสร้างภาพนะมันแบบทำตัวเป็นเหยื่อแต่จริงๆมันไม่ใช่นะมันเนี่ยนะคะฝึกกองกำลังนะคะบาร์บีคิวของมันมาเป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นคนนะจะบอกให้นะมันไหลมาเรื่อยๆนะและตอนนี้มันใช้ความเป็นประเทศติดทะเลของมันเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กับจีนเอื้อประโยชน์ให้กับประเทศอเมริกานะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่นะตอนนี้มันก็ไปเอายุทโธปกรณ์ตรงนั้นตรงนี้มีเงินแล้วมันมีเงินนอกระบบเยอะมากนะและอีกอย่างอีฮุนเซนอีฮุนมาเน็ตเนี่ยมันเนี่ยนะจะต้องชนะประเทศไทยให้ได้ต้องฮุบในจุดต่างๆที่มันจะฮุบให้ได้เพื่อมันจะชิงซีนให้เป็นนายกของเขมรตลอดชีวิตของไอ้ฮุนมาเน็ตไงและไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยเมื่อก่อนตอนปีห้าสี่เนี่ยมันเจ็บใจไงเจ็บใจเพราะว่าตอนนั้นมันเกือบจะเสียขาวิ่งร้องไห้ลงป่าไปหาแม่มันเลยตอนนั้นไอ้ฮุนมาเน็ตมันเป็นผู้บัญชาการทหารบกไงแล้วตอนนั้นก็บิ๊กเติงนี่แหละ คุณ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 แม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบันชื่อบิ๊กเติงนี่แหละเป็นคนฝากรอยกระสวยไว้ที่ไหล่ของไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยตัวจริงคือบิ๊กเติงนี่แหละแม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบันนี่แหละเออนะเอออวยแกนิดนึงบิ๊กเติงอ่ะหลังจากที่แกให้สัมภาษณ์เสียรังวัดไปประมาณสิบเอ็ดวันวันนี้เราก็อวยแกนิดนึงแกจะมีกำลังจิตกำลังใจและอีกอย่างหนึ่งฉันจะบอกให้นะพวกเธอคือพูดแม่ทัพในกองอลองตองแต่งทั้งหลายเนี่ยวันนี้ต้องสามัคคีความสามัคคีเริ่มต้นจากกองทัพด้วยกันเอง อะไรนะดร.มัลลิกาความสามัคคีมึงไม่ต้องเรียกร้องจากประชาชนเพราะว่าประชาชนตอนนี้ถ้าเรื่องเกี่ยวกับเขมรกับประเทศไทยเนี่ยพวกเราสามัคคีเลือกข้างประเทศไทยอยู่แล้วพวกเราสามัคคีเลือกหลักหมุดของในหลวงรัชกาลที่ห้าที่ปักไว้ให้เราอยู่แล้วความสามัคคีนั้นเราเลือกอยู่แล้วที่นะคะแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นอยู่แล้วแล้วเราก็เป็นแบ็คให้กับกองทัพแล้วก็แม่ทัพนายกองทั้งหลายรวมทั้งทหารน้อยใหญ่ทั้งหมดอยู่แล้วนี่คือความสามัคคีที่แท้จริงประชาชนมีอยู่แล้วแต่ว่าความสามัคคีในหมู่เหล่าทัพนะมีไหมตอนเนี้ยแล้วความสามัคคีในหมู่ของกองทัพด้วยกันนะมีไหมตอนเนี้ยไม่ใช่ว่า มานั่งเลื่อยขากันเองมันไม่ใช่นะ มันมีจริงหรือเปล่าที่พวกท่านเลื่อยขากันเองอะมันมีจริงหรือเปล่า มันมีบางคนที่มาเลื่อยขากันเองมันมีจริงหรือเปล่าบางคนไม่ได้เป็นก็มาเลื่อยขาเพื่อนเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าอันนี้ถามจริงๆว่ามันมีจริงหรือเปล่าถามเฉยๆว่ามันมีจริงหรือเปล่าอันนี้ถามนะดร.มัลลิกาสงสัยเฉยๆว่าทำไมมันเป็นมันทำไมรู้สึกว่ามันมีข่าวอะไรที่แบบตองแต่งตองแต่งข่าวอะไรก็ไม่รู้อะข่าวแบบนึกออกไหม คือคือคือนึกออกปะคืออย่างไรก็ตามแต่เมื่อคำสั่งมันออกแล้วทุกคนก็ต้องยึดถือคำสั่งนั้นและคำสั่งนั้นถือว่าเป็นวินัยสูงสุดแล้วก็จะต้องปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเนี่ยอย่าไป บางทีเนี่ยนะอย่าไปพูดตรงๆเลยนะอย่าไปอย่าไปให้ข่าวอะไรที่มันดูทำให้เกิดความแตกสามัคคีไม่ฉะนั้นลูกน้องเนี่ยหางแถวสารวัตรจ่าดาบทหารเกณฑ์เนี่ยมันจะขวัญเสียพวกท่านต้องบูรณาการตรงจุดนี้กันก่อนถ้าท่านไม่บูรณาการตรงจุดทำไมกูรู้ล่ะเอาทำไมกูรู้อีกทำไมดร.มัลลิกาทำไมมึงรู้วะแต่อย่างไรก็ตามแต่สิ่งที่ดร.มัลลิกาทราบมาก็เป็นสิ่งที่ดร.มัลลิกาเนี่ยไหนๆแม่ทัพในกองทั้งหลายท่านก็ฟังรายการดร.มัลลิกาแล้วอ่ะทุกคนตัดคลิปไปส่งให้ท่านคือพวกท่านต้องถือคำสั่งเป็นเป็นที่สุดถูกต้องไหมล่ะและขณะเดียวกันตอนนี้คำสั่งการแต่งตั้งแม่ทัพมันเกิดขึ้นไปแล้วแม่ทัพภาคที่สองชื่อบิ๊กเติงแม่ทัพภาคที่หนึ่งชื่อบิ๊กไก่ ตอนนี้เนี่ยในสถานการณ์ส, สมรภูมิสู้รบนี้เนี่ยท่านจะต้องรบกับเขมรไม่ใช่รบกันเองท่านต้องเวลาจะปล่อยข่าวปล่อยข่าวเขมรไม่ใช่มาปล่อยข่าวกันเองเพราะตอนนี้เนี่ยท่านจะต้องชิงความได้เปรียบตรงจุดนี้ซะก่อนบางคนอาจจะเก่งอีกด้านหนึ่งบางคนอาจจะเก่งอีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยบุญญาบารมีเนี่ยเกียรติยศและศักดิ์ศรีจากพวงมาลัยบางทีมันก็เทียบกันไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามแต่ต้องสามัคคีเป็นกำลังก่อนอันนี้ดิฉันขออนุญาตบอกนะเพราะว่าดิฉันก็ได้ยินได้ฟังมาในสิ่งที่มันไม่เป็นมงคลเท่าไหร่ว่าเอ๊ะเขาทะเลาะกันอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่ดิฉันคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะอ่าพวกท่านจะต้องนะคะรบทัพจับศึกแล้วก็เอาแผ่นดินกลับมาให้ได้ซะก่อนแล้วเมื่อท่านได้นะคะปราสาททุกปราสาทกลับคืนมาไม่ว่าจะเป็นปราสาทขยาไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาทมตาควายต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆปลอดภัยเรียบร้อยแล้วปุ๊บหลังจากนั้นถ้าเกิดท่านจะชกกันดิฉันจะจัดเวทีราชดำเนินให้แล้วก็เอามวยให้คือเอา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 อีเนี่ยสนับให้คนละอันเลยแล้วแม่งทั้งล่อกันเลยท่านล่อปลายคางกันเลยล่าสุดคืนนี้ ได้ข่าวว่าจะฉายธี่หยด <laughs> ใน ไม่รู้เอาธี่หยดขายฉายหรือยังต้องซื้อหนังธี่หยดไปฉายเฮ้ยกันจอมพลังฉันว่านางต้องซื้อคือถ้าเกิดมึงจะให้กลยุทธ์มันสุดสำเร็จเนี่ยมึงเอาหนังธี่หยดนั่นแหละไปเปิดแล้วก็จากนั้นปุ๊บพอเปิดได้สิบห้านาทีมึงก็เปิดสารคดีคั่นเป็นโฆษณาจากนั้นก็เปิดหนังธี่หยดต่อพอหนังธี่หยดถึงตอนไคลแม็กซ์ปุ๊บมึงก็นะคะไปไปเปิดโฆษณาด้วยสารคดีนะคะว่าบ้านหนองจานเนี่ยพวกมึงมาอยู่กันยังไงนะคะแล้วก็เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะเมื่อ สี่สิบแปด ปีที่แล้วเนี่ยนะคะพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดมึงเนี่ยต้องหนีร้อนหนีเย็นมาพึ่งประเทศไทยและอยู่ตรงจุดนี้แล้วสหประชาชาตินั่นแหละที่เป็นคนเนี่ยขอใช้พื้นที่ประเทศไทยและตอนนั้นนะคะก็ได้รับล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระราชินีและในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็ได้มีการเปิดตรงจุดนั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้นะคะเป็นนะคะเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นมิตรภาพมิตรจิตมิตรใจแล้วก็เป็น เขาเรียกว่ามนุษยธรรมนะคะความเป็นมนุษยธรรมนี้เนี่ยนอกจากนานาอารยประเทศตามอารยะแล้วเขาจะต้องสำนึกเขาต้องสำเนียกแต่นี่ไม่สำเนียกไม่สำนึกเนี่ยก็กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะดิฉันขอแนะนำว่ากันจอมพลังแล้วก็คุณพี่พลตรีเบนนะคะดิฉันคิดว่าหนังธี่หยดเนี่ยอย่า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 ยอมเปิดหนังธี่หยดไปเลยแล้วก็อย่าเปิดให้มันจบทั้งเรื่องนะเพราะเดี๋ยวมันจะมีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็อย่าเปิดตอนสุดท้ายให้มันดูก่อนเดี๋ยวมันจะรู้ก่อนเปิดหนังธี่หยดสักสามตอนสามท่อนแล้วแต่ละท่อนของนั้นเปิดไปสิบห้านาทีแล้วก็โฆษณาด้วยสารคดีนะคะสารคดี ชีวิตชาวกัมพูชาว่าเป็นมายังไง แล้วก็พอเปิดไปอีกสักสิบห้านาทีก็ คั่นด้วยโฆษณาว่าชีวิตของชาวกัมพูชามายังไงมึงอัดโฆษณาไปสักประมาณสามสิบนาทีให้มันรู้แล้วรู้แรดกันไปเลยว่ามึงมายังไงมึงไปยังไงนะและอีพวกสหประชาชาติแม่งแทนที่แทนที่มันจะเป็น พยานให้กับเราอีพวกสหประชาชาติมันก็บอกว่าอ๋อพวกทูตเก่าๆมันตุยกันไปหมดแล้วมันเหลือแต่พวกมันมันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันอีพวกสหประชาชาติเนี่ยเออมันก็บอกว่ามึงก็ไปแก้ๆกันเองก็แล้วกันมันบอกว่าเออมันก็ไม่สนใจอะพวกมึงก็ไปแก้ๆกันเอาเองก็แล้วกันสหประชาชาติมันก็ไม่เป็นพยานให้ใครอะนึกออกใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของเราอะที่จะต้องใช้สองแข้งสองขาของทหารเราเองจัดการอะเธอเข้าใจปะตอนนี้เราก็ต้องให้กำลังใจกับกองทัพทั้งหลายอะนะพี่ๆบิ๊กทั้งหลายเนี่ยนะก่อนที่เขาจะมาเป็นบิ๊กทหารใหญ่เป็นพลโทพลเอกเนี่ยเขาก็ผ่านสนามรบตั้งแต่ตอนเป็นพลตรีพันตรีพันโทอะไรกันมาก่อนตั้งแต่สารวัตรจ่าดาบเนี่ยเขาก็รบกันมาก่อนทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นกว่าที่เขาจะมาแก่เนี่ยเขาก็หนุ่มมาก่อนเพราะฉะนั้นมึงก็อย่าไปดูถูกอีพวกทหารแก่เขาเออนั่นแหละมันเขาอาจจะบางคนอาจจะพูดไม่ถูกใจไม่ถูกจริตแต่ก็ให้อภัยเขาบ้างแต่ขณะเดียวกันเราก็จะต้องรวมน้ำจิตน้ำใจกันเอาล่ะใครก็ตามแต่ที่อยู่ในพื้นที่แม่ทัพภาคที่สองอ่ะพวกมึงก็ไปเปิดโรงครัวปะ นะ <laughs> พวกมึงไปเปิดโรงครัวให้แกปะไปเปิดโรงครัวไปอะไรต่างๆนะแล้วแล้วกันจอมพลังก็เหมือนกันมึงเออมึงโทรไปใหม่บิ๊กบิ๊กเออมึงโทรไปใหม่นะแม่ทัพในกองตอนนี้เขาให้อภัยมึงหมดแล้วล่ะเพราะฉะนั้นมึงอยากจะไปสร้างส้วมสร้างอะไรมึงไปสร้างเลยตอนเนี้ย <laughs> มึงอยากจะไปสร้างส้วมสร้างวัดเลยมึงไปสร้างเลยตอนนี้ไปเลยเขาให้อภัยมึงแล้วล่ะ เออ มึงอยากจะไปสร้างตรงไหนมึงสร้างเลย แต่ตรงจุดที่เขาไม่ให้มึงสร้างเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดที่ที่ไม่สามารถในการที่จะไปไปเขาเรียกว่าอะไรนะไม่สามารถที่จะไประบุพิกัดให้ไอ้พวกกัมพูชามันรู้พิกัดเพราะฉะนั้นพวกทหารบางชุดก็ต้องขี้ตามป่าเข้าใจยังเออเรื่องพวกนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะมาพูดอธิบายให้พวกมึงฟังได้อะทหารเนี่ยบางจุดบางชุดเนี่ยมันอยู่ประจำตรงนั้นไม่ได้มันจะต้องเป็นลักษณะมึงเหมือนผีตองเหลืองอ่ะมันต้องเล่ร่อนเข้าใจไหมเพราะว่าถ้าเกิดมึงไม่เล่ร่อนเนี่ยเออฐานนี้อยู่สามวันแล้วก็ต้องย้ายไปอีกตรงโน้นอีกสามวันพึงถ้าเกิดอยู่เป็นจุดเนี่ยมันเดี๋ยวอีจรวดกามิกาเซ่มันก็ตะลึงตึงตะลึงตะลึงตึงมาตุรีบุยตุรีบุยถ้าเกิดมึงไปสร้างส้วมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เนี่ยไอ้จรวดกามิกาเซ่ของทหารกัมพูชาเนี่ยมันสำรวจเจอมันก็จะตะลุยบุยตะลุยบุยมันก็ทำให้เสี่ยงต่อชีวิตของทหารทั้งหลาย something like that อันนี้กูคิดเอาเองนะถ้าเกิดกูเป็นแม่ทัพกูก็จะคิดแบบนี้แหละเออ <laughs> กูไม่ได้ถามเข้ามานะแต่กูคิดว่าอ๋อมันคงเป็นความคิดของคนที่ต้องการรักษาความปลอดภัยลูกน้องแล้วก็ฐานบางฐานมันไม่สามารถที่จะไปสร้างส้วมเป็นเรื่องเป็นราวได้มึงเข้าใจตรงนี้ป่ะเออมึงเข้าใจไหมเออเขาต้องลาดตระเวนไงมึงเข้าใจป่ะเออถ้าเกิดมึงไปสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างส้วมอยู่ตรงนั้นเป็นจับเป็นลักษณะทีนี้ไอ้พวกไอ้กัมพูชามันก็จะมาปุ๊บตะลึงบึ้งชิบหายอีกประมาณนี้เพราะตอนนี้ไอ้กัมพูชาเนี่ยมันลักษณะของมันเนี่ยลาดตระเวนแบบทหารป่าตอนเนี้ยมันใส่รองเท้าแตะ แล้วก็ถือจรวด อาร์ พี จี แล้วมันก็ถือกามิกาเซ่มันอ่ะเออตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นไงคือมันเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะเพราะว่ามันมีงบประมาณนะคะจากที่รับที่แจ้งต่างๆที่มันไม่บอก เยอะแยะมากมายไปหมดเออเพราะฉะนั้นเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันได้เงินมาจากไอ้พวกบ่อนการพนันหนึ่งร้อยห้าสิบตึกที่อยู่ตรงตะเข็บชายแดนน่ะและไอ้พวกบ่อนพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีการปิดด่านอยู่อย่างนี้ถ้าเกิดเนี่ยมันก็จะทำให้เนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้เงินกันและไอ้พวกจีนเทาไทยเทาแล้วก็ไอ้พวกอะไรต่างๆเทาเทาเขมรเทาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มาทำมาหาแดกแล้วเมียน้อยมันก็เยอะซะด้วยไงใช่ไหมล่ะใช่ไหมไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้ฮุนเซนมีเมียน้อยทั้งนั้นแหละมันมีเมียน้อยแล้วเมียน้อยมันก็โอ้โหสำราญสำรวยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเสริมสวยเยอะแล้วก็ชอบซื้อบางทีอยากจะมันอยากจะใช้ได้ครีมดร.มัลลิกาไปอ่ะแต่ดร.มัลลิกาตอนแรกเตรียมที่จะส่งออกเขมรแต่ปรากฏตั้งแต่รบพุ่งกันมาปิดด่านกูก็เลยไม่ได้ไปเขมรเลยทีเนี้ยแล้วกูก็ไปไม่ได้แล้วตอนเนี้ยถ้าเกิดกูไปเดี๋ยวมันก็จับกูขังในนครวัดนครธมมายุ่งเลยคงไปไม่ได้แล้วล่ะเขมรน่ะตลาดเขมรไปไม่ได้แล้วล่ะ ล่าสุดทหารทุกเหล่าทัพนะคะก็ประกาศยืนหยัดตามเดิมนะคะตามเดิมก็คือตามอะไรคืออย่างนี้ทหารบางคนเนี่ยก็มัวแต่ลบมัวแต่ลบพอให้พูดมาเนี่ยพูดไม่เป็นพอพูดไม่เป็นปุ๊บหลักไม่แน่พอหลักไม่แน่ไม่แน่วเนี่ยมันก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะมีความรู้สึกคลายความศรัทธานะคะล่าสุดเนี่ยแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยเขาก็รับนะคะนโยบายชัดเจนจากผู้บัญชาการทหารบกอย่างแน่วแน่นะคะวันนี้ดร.มัลลิกาอยากจะบอกว่าอย่างนี้นะคะอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะให้กำลังใจนะคะทั้งแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่และให้กำลังใจทั้งกองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งก็มีแม่ทัพคนใหม่นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะคือจำแม่ทัพคนใหม่ไว้นะภาคสองเนี่ยนะคะสี่จังหวัดตอนบนเนี่ย คือแม่ทัพเติ่งส่วนสามจังหวัดข้างล่างที่กำลังมีการไล่คนบ้านหนองจานอะไรตรงนั้นอ่ะอันนั้นก็คือแม่ทัพภาคที่หนึ่งชื่อบิ๊กไก่บิ๊กเติ่งกับบิ๊กไก่บิ๊กเติ่งกับบิ๊กไก่มึงลืมกุ้งก่อนกุ้งเนี่ยตอนนี้เนี่ยไปเป็นราชองครักษ์แล้วแล้วก็กุ้งเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นเป็นที่ปรึกษากองทัพบกละเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาอยู่คนละเอ่อคนละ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 สนามแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ที่สนามรบเนี่ยถ้าเกิดคุณจะให้กำลังใจเนี่ยมีสองแม่ทัพอะไรก็ตามแต่ที่เราขุ่นข้องหมองใจไม่ประทับจิตประทับใจอะไรต่างๆนะคะเราประชาชนเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราต้องยึดมั่นในประเทศชาติบ้านเมืองก่อนนะคะเริ่มต้นจากดร.มัลลิกาเป็นต้น <laughs> เริ่มต้นจากกูนี่แหละเป็นต้นเป็นต้นเป็นใบเออ